ฝึกอายอเป็นทำนองและสำเนียงสุเราะห์อัตตูรอายะที่ 22 ถึงอายะที่ 25 อายอเป็นทำนอง วาวะฮัมซะมีมอัมดานดานดัดนูนนาฮามีมฮุมบาบีฟาฟากัฟกิฮาฮาตาวติววะลามฮาละห์มีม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 อัลิฟมา ยาชินยัชตาตาฮาวา นุนนะ وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون يا يا تاتا نون زيزة عين وعون فيا فيها ألفها كاف همزة كأ سين لام سل لام ألف لا لام غين لغ واو فيا فيها ألف واو لام ألف لا تامزة تاء سا يا سي ميم يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم وهو يا يا طاو فاف عين ع لام يا لي ها ميم هم غين لام غل ميم ألف ما نون لام نون لام لام ها ميم هم كاف كا همزة نون أن نون ها ميم هم لام همزة لو لام لو همزة ميم أم ميم كاف مك نون واو نون نون ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون وهو همزة قاف أق بابا لام لام باع باع ضاد ها ميم هم عين ع لام لا باع باع ضاد يا ضي يا يا تا تا سين ألف سا همزة أ لام واو نون وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. วาวาตัววาวที่ริมฝีปากยื่นปากไปด้านหน้าก่อนออกเสียงฮัมซามีมอัมนะครับตรงนี้ไม่ต้องไปหน่วงเสียงไม่ต้องไปอัมนะครับมีมตาเจกับดานอิอาชฟวี ดานดานดัดตัวดานไปลิ้นแต่ที่โคนฟันบนนะครับดานเป็นอักษรเสียงแน่นแล้วก็ตรงนี้สะท้อนนะครับสะท้อนเบากอลกอละซุกรอนะครับนะ ดัดนูนานายาวสองมีอลิฟเล็กอยู่นะครับฮาใหญ่ลงไปลำคอส่วนลึกฮามีมฮุมมีมตาเจอกับบานะครับอิคฟาชฟาวีหน่วงเสียงบาบีตัวบาอยู่ที่ริมฝีปากปิดปากส่วนก่อนออกเสียงนะครับบาบีสั้นๆฟาฟาฟาตัวฟ้าปลายฟันบนกับริมฝีปากล่างด้านในตรงที่มันเปียกๆฟาตรงนี้ยาวสองนะครับมีอลิฟเล็กอยู่กาฟคีตัวกาฟอยู่ที่โคนลิ้นนะครับพ่นลมด้วยสั้นๆนะครับฮาฮาฮาสั้นด้วยฮาใหญ่ลงไปลำคอส่วนลึก แต่ตัวตาไปลิ้นแต่ที่โคนฟันบนพ่นลมตาวาวติวสระสองเจอกับวาวอิดอกมันกุนะอ่านให้เข้ากันหน่วงเสียงสองมีสี่ตัวยาวาวมิมนุน วาวว่าสั้นๆนะครับลามฮาละฮาเล็กลำคอส่วนกลางลมแหบแห้ง มีมมีมมิมสระสองเจอกับมีมนะครับอิดอกมันกุนะอ่านให้เข้ากันหน่วงเสียงสองมีสี่ตัวยาวาวมิมนูนแล้วก็มีมมีมมิมตรงนี้ไม่เหมือนกันนะครับนะคนละกฎกันนะครับตรงเนี้ยอันนี้มิมเหมือนกันนะครับมีมเป็นสะกดกับมีมเหมือนกันแต่ตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือบนมีมนั้นมีตัชดีดเขาเรียกว่าวาญิบุลกุนะส่วนตรงนี้เขาเรียกว่าสระสองเจอกับมีมเนี่ยความต่างนะครับไม่ได้เหมือนกันนะครับนะ แต่ว่าเวลามันสะกดมันอ่านเหมือนกันแต่กฎมันคนละกฎกัน แยกให้ออกนะครับนะแยกให้ออกไอตัวหน้าเนี่ยมีมหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าสระสองเจอกับมีมอิดากอมันกุนะส่วนไอตัวหลังเนี่ยนะครับบนมีมมีตัชดีดนะครับบนมีมตัวหลังนี่มีตัชดีด นะครับเขาเรียกว่าวาญิบุลกุนะจำเป็นต้องหน่วงเสียงมีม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 อลีฟมายาวสองนะครับยาเชนยัชตัวเชนพ่นลมกระจายลมนะครับเต เตสั้นๆนะครับฮาวาฮูฮาใหญ่ลงไปลำคอส่วนลึกตรงนี้ยาวสองนะครับนูนนะแต่เวลาหยุดนะครับนะตรงนี้เวลาหยุดนะ ถ้าหากว่าเราไม่หยุดยาวสองแต่พอเราหยุดปุ๊บยาวได้3แบบเขาเรียกว่า2 4 6นะครับเขาเรียกชื่อนี้ว่ามัดอาริดลิสุกูลก็คือไอ้ตัวนูนนี้เป็นสุกูลพร้อมๆกันครับ وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون เห็นไหม ยายาสั้นๆนะครับตัวยายิมเชนยาอยู่ที่กลางลิ้นตัวยาไม่ต้องไปพ่นลมนะครับยายาสั้นๆเจอตัวตาก็สั้นเช่นเดียวกันนูนาตรงนี้ยาวสองนะครับมีริบเล็กอยู่ไซซะตัวไซปลายลิ้นสั่นนะครับไซเสียงคล้ายสัตว์ปีกนะครับก็คือจักจั่นหรือ เสียงคล้ายเสียงผึ้งนะครับไม่ใช่จักจั่นนะครับเสียงคล้ายเสียงผึ้งนะครับตัวไซ ไซซะสั้นๆไอน์วาอูตรงนี้ยาวสองบนวาวตายนะวาวตายเป็นดอมมะเขาเรียกว่ามัดตอบีหรือมัดอัสลีนูนนะสั้นๆนะครับ ฟายาฟีนะครับยาวสองฮาอาลีฟฮายาวสองกาฟอัมซะกะนะครับนะกะลงไปในลำคอส่วนลึกนะครับเหมือนที่เราเรียกกะกะนะซีลามซัลนะครับสระสองเจอกับลามอิดอกอมบิลากุนะอ่านให้เข้ากันไม่หน่วงเสียงมีสองตัวลามกับรอบลามอลิฟลายาวสองนะครับลามเรนลานะครับเราไม่เล่า ลักลอไม่หันอากาศกอนะครับกอกอเกนลักนะครับลักวาวุงสระสองเจอกับฟ้าอีกฟ้าส้นสระสองจ่อตัวฟ้าฟายาฟียาวสองฮาอาลีฟฮายาวสอง วาวาสั้นๆลามอาลีฟลายาวสองตาฮัมซาตะฮัมซาลงไปลำคอส่วนลึกซายาซียาวสองนะครับแต่เราไม่หยุดแต่ถ้าเราหยุดก็ได้สามแบบก็คือให้มีมตายมีมุน يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم อย่าซีมนะครับตัวซะซีมซีมนะครับตัวซะ ยาวได้สามแบบ ว้าวาสั้นๆยายาสั้นๆโตวอกูตัวตอปลายลิ้นแตะที่โคนฟันบนไม่พ้นลมทั้งหนาทั้งอ้วนนะครับฟ้าฟูสั้นๆไอน์อาตัวอีลำคอส่วนกลางลามยาไลมุนยามีสุกูลก่อนหน้ายาเป็นฟารานุ่มนวลฮามีมฮิมมีมตาเจอกับเกนนะครับอิฮาชฟาวีอายะตัวมีม เกนลามกิล นะครับตัวเกนนะครับอย่าขินกิลมีมอลีฟมายาวสองนูนลามนุลสระสองเจอกับลามอิดกอมบิลากุนะอะไรเข้ากันไม่หน่วงเสียงลามรอ นุลลามลาสั้นๆนะครับฮามีมฮุมมีมตาเจอกับกาฟอิฮาชฟาวีอายะตัวมีมกาฟกาสั้นๆฮัมซานูนอันบนนูนมีตัชดีดหน่วงเสียงวาญิบุนกุนะนูนนะสั้นๆฮามีมฮุมอันนี้ไม่ใช่ลามวาวนะครับลามฮัมซาลุนะครับเนี่ยฮัมซามันไปอาศัย ฐานของวาวนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไปอ่านลามวาวลูไม่ได้นะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันลามลูนะครับและก็นี่คือฮัมซามีมอุมนะครับเราจะไปอ่านวาวมีมวุมไม่ได้ฮัมซามีมอุมนะครับเนี่ยนี่คือฐานเสียงของ ฮัมซานะครับฐานของฮัมซานะครับฮัมซามาในวาวมาเป็นตัวรองรับฐานให้กับฮัมซานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ตัววาวฮัมซามีมอุมมีมกับมักนูนวาวนูนูนนูน ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون ว้าวาสั้นๆนะครับฮัมซะกอฟอัก สะท้อนเบากอกลาสุรอบาบาสั้นๆลามลาสั้นๆบาอินบาตัวอีลงไปลำคอส่วนกลางนะครับบอดดูตัวดอดกลางลิ้นแตะกลางปากทั้งหนาทั้งอ้วนฮามีมฮุมมีมตาเจอกับอีนนะครับอิฮาชฟาวีไอชัดตัวมีมนะครับ อีนอาสั้นๆลามลายาวสองมีลิฟเล็กอยู่ไม่ใช่ลามยานะครับบาอีนบาตัวอีลำคอส่วนกลาง ดอดยาบีนะครับสระสองเจอกับยาอิดากอมันกุนะอะไรเข้ากันลองเสียงสองยายาสั้นๆนะครับตาตาสั้นๆซีนนะครับยาซีนนะครับซีนอลิฟซาตรงนี้ยาวห้านะครับอันวาญิบมุตซินฮัมซาอาสั้นๆนะครับ ลามวาวลู นูนนะ นะครับอ่านพร้อมๆกัน وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون صدق الله العظيم.